เบิ่งหม่องนี้นะคะพี่น้อง งามๆ ค่ะ โอ้ นี่พี่อีกสองดอก นี่เลยค่ะ ให้แม่จิ้มนะคะ มาเกิดได้สองเห็นค่ะนี่ จ้ะ สามดอกหม่องนี้พอกินนะคะพี่น้อง นี่นะคะ ไก่กับมากับแม่คือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง มาขวัญสิแกง ตอนนี้ก็แกงตายแล้ว เขาอ้อมรอบเลยนะคะ เว้ย พี่น้อง ทางด้านนั้นเป็นวัดนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็กับพาพี่น้องมาหาเห็ดนะคะ นี่ก็ดอกแรกของเฮานะคะ เป็นเห็ดไข่นะคะพี่น้อง ดอกบ่ค่อยงามปานใดดอก แต่ว่าแข็งดีอยู่ นี่เป็นเห็ดระโงกขาวค่ะ แต่ว่าดอกน้อยแต่สิบานแล้วนี่ บ่ค่อยสมบูรณ์นะคะ เห็ดไข่ค่ะ เห็ดหน้าแลค่ะ หม่องนี้สองบานเลยค่ะ โอ้ พี่น้อง นี่ พอสุกค่ะ กี่เห็ดไข่นะคะ เดี๋ยวทางเทิงก็มีค่ะ สามกีนะคะ อันนี้ขาหักแล้ว โอ้ เหลือแต่ขา ดอกเขาเอาไปกินหมดแล้ว นี่เป็นเห็ดไข่ค่ะ เห็ดไข่หน้าแล โอ้ ดอกเหลืองค่ะ เห็ดดินหรือว่าเห็ดแปงค่ะ เห็ดดิน เก็บไปแกงค่ะ นี่กีนึงค่ะ เห็ดไข่นะคะพี่น้อง เดี๋ยวทางเทิงก็มีค่ะ เห็นปะคะ มีดอกกีๆ หน่อยๆ อยู่ ปิดไว้ก่อนนะคะ มีดอกหนึ่งอยู่ในซอกหินค่ะ แกงคักแล้วนะคะ เดี๋ยวไปหาเห็ดกันต่อค่ะ เห็ดไข่คือเก่านะคะ มื้อนี้พ้อแต่เห็ดไข่ค่ะ เบิ่งหม่องนี้นะคะพี่น้อง งามๆ ค่ะ โอ้ นี่พี้อีกสองดอก นี่เลยค่ะ ให้แม่จิ้มนะคะ มาเกิดได้สองเห็นค่ะเนี่ย จ้ะ สามดอกหม่องนี้พอกินนะคะพี่น้อง ไปกันต่อค่ะบัดนี้ วนทางขึ้นเขาค่ะ กี่เห็ดไข่ค่ะ โอ้ ดอกนั้นหน่อยอยู่นะคะ เอาไว้ก่อน นี่น้ำแม่นะคะ โอ้ สามดอกเลย นี่นะคะ ไก่กับมากับแม่คือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง มาขอนสิแกง ตอนนี้ก็แกงตาแล้ว แต่ไม่รู้ตาเฮาจะได้พอสุกไป นี่นะคะพี่น้อง มีแต่เห็ดไข่ค่ะมัน ทางลงเขาค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อค่ะ กี่พอแกงอยู่นะคะพี่น้อง โอ้ย แมงกัดขาเหรอ อันน้อยๆ แต่หัก นี่มันเห็ดแถวแค่นาเลยอะค่ะ เห็ดดินค่ะ นี่มันเห็ดก่อแดงค่ะพี่น้อง เห็ดดินค่ะพี่น้อง เก็บไปแกงใส่กันค่ะ พูนทางผุนดอกนี่ สองดอกนี้แก่แล้วค่ะ เฒ่าแล้ว เห็ดก่อแดงค่ะ มาแล้วค่ะพี่น้อง มือค่ะ เห็ดระโงกขาว ทางนั้นบานหนึ่งค่ะ รีบจิ้มกันค่ะ เอารองเท้ามันออก นี่ค่ะ ดอกนี้กำลังเป็นตุ่ม งามๆ เลยนะคะ ดอกนี้ บานนี้บักใหญ่ค่ะพี่น้อง เห็ดเจ้าไข่ไง ขอบคุณค่ะ วันนี้มีเห็ดระโงกเหลืองค่ะ ฮอยแมงกัดเนี่ย เกิดใต้หิน แต่ดอกเป็นตาฮัก แตกนะ เนี่ย กี่เห็ดไข่นะคะ ดอกงามอยู่ค่ะพี่น้อง นี่กี่หนึ่งค่ะ ดินเป็นตาเห็ดปวกขึ้นคักค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ สองดอกมันติดไว้ไม่กี่เดียวค่ะ ตูมงามๆ ค่ะ แต่เก่าเราเคยได้เห็ดปวกนะคะ แถวนี้พี่น้อง คนก็เริ่มเข้าป่าแล้วค่ะ แต่ว่าหังบ่ทันพ้อเห็ดปวก กี่หนึ่งค่ะ เห็ดดอกไข่เหลืองค่ะ
กำลังหาเครื่องโคตร
เห็ดไข่ค่ะ ดอกนี้อยู่เดิ่นเลยนะคะ ขาบักใหญ่พี่น้อง เออ เห็ดไข่ค่ะ ทางพุ้นดอกหนึ่ง โอ้ยค่ะ เห็นปะคะ เดี๋ยวไข่เหลืองค่ะ กี่นะ มื้อนี้ก็เริ่มสวยแล้วนะคะพี่น้อง ก็สิพาพี่น้องเมือแล้วนะคะ บรรยากาศนะคะ นี่ก็เป็นภูเขาค่ะ เดี๋ยวเมือบ้านกันเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นเห็ดที่ว่าเฮาได้ในมื้อนี้นะคะ พี่น้อง ก็มีทั้งเห็ดระโงกเหลืองระโงกขาวค่ะ แล้วก็เห็ดไข่นะคะ ก็บ่ได้บ่หลายปานใดดอกค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามรับชมค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ